ชื่อกิติครับจันทรามาศก็ชื่อเล่นชื่อนุกครับผม
ทำงานที่นี่หนักไหมครับ
หนักครับ แต่ถามว่าหนักมันหนักทุกที่อยู่แล้วทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะ manage งานของเรายังไงมันก็หนักอยู่ในส่วนของปริมาณงานทั่วๆไปเนาะก็เราก็มีหน้าที่ของเราอยู่แล้วไม่ได้ถึงขั้นแบบหนักจนเครียดจนแบบอยากจะออกประมาณนั้น
ตอนนี้ดูแลในส่วนไหนบ้างครับ
ตำแหน่งก็จะเป็น Business Development เนาะหน้าที่หลักๆคือโฟกัสลูกค้าใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีทั้งการ approach ลูกค้า เจ้าไหนที่กำลังประกาศรับสมัครงานหรือว่าต้องการคนเนาะเราก็จะดูเราจะมีการแนะนำในส่วนของ Product อธิบายสินค้านะรวมถึงการ follow ลูกค้าเก่าที่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าที่เราเคยติดต่อไปแหละแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ ทำสัญญาหรือว่าเป็นลูกค้ากับเราโดยตรงก็จะเป็นประมาณนี้ทั้ง follow up ลูกค้าติดต่อลูกค้าใหม่เนาะเน้นคุยแล้วก็ปิดในส่วนของการทำสัญญาเป็นลูกค้ากับทาง Reeracoen ประมาณนี้
ส่วนที่ยากที่สุด ที่เรามาทำงานที่นี่คืออะไร
ถ้าส่วนที่ยากที่สุดจะเป็นการจัดการอารมณ์เพราะว่าต้องบอกเลยว่าอย่างของนุกเองการคุยกับลูกค้าเนาะมันก็จะเจอลูกค้าค่อนข้างหลากหลายวันไหนเจอลูกค้าดีเราก็โอเคมีกำลังใจที่จะคุยต่อไปแต่ว่ามันก็ต้องมีลูกค้าที่ไม่ดีบ้างแหละที่เขาไม่ได้อยากคุยกับเราหรือว่าเขาจะหงุดหงิดจากที่อื่นมาแล้วก็ มาลงที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่ยากที่สุดคือการจัดการอารมณ์ถ้าเราเจอปุ๊บเราจะทำยังไงที่ทำให้เราสามารถทำงานต่อได้อันนี้ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าสมมติเรายังเก็บเรื่องของลูกค้าเก่ามาคิดมันก็จะทำให้การคุยสายต่อไปเนี่ยมันไม่ happy ลูกค้าอาจจะเฮ้ยน้ำเสียงเราอาจจะแปลกไปหรือว่าการพูดคุยของเรามันทำให้ไม่สามารถโน้มน้าวลูกค้าสายต่อไปได้ซึ่งบางทีเขาอาจจะสนใจจริงๆอยากจะพูดคุยกับเราจริงๆอันนี้ค่อนข้างสำคัญ ในทีมนี้ต้องถือว่าผมโชคดี ผมได้เพื่อนร่วมทีมที่ดีมากรวมถึงเพื่อนร่วมงานหลายๆคนด้วยเนาะอย่างเช่น manager ของผม senior ของผมเขาจะมีการให้คำแนะนำเนาะเพราะว่าผมค่อนข้างใหม่ในสายงานนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับเกี่ยวกับคำแนะนำมากๆเนาะแล้วก็รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาการสอนงานที่ค่อนข้างที่จะสามารถทำให้เราต่อยอดได้เนาะถือว่าเป็นโชคดีของผมที่ได้เจอ คนในทีมที่ค่อนข้างดีทำให้งานมันก็ไปได้อย่างอาจจะ flow ไม่ได้ติดขัดมากมายประมาณนั้นครับ ถ้า Reeracoen ก็เหมือนกับว่ามุมมองนุกตอนแรกก่อนที่จะเข้ามาจอยเนาะเราได้ยิน Reeracoen เราก็ไปดูว่าเป็นบริษัทอะไรบริษัทสัญชาติญี่ปุ่นทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไรเนาะเว็บแรกคือเนื่องจากนุกก็เป็นคนชอบในส่วนของพวกการ์ตูนญี่ปุ่น culture ญี่ปุ่นเราก็จะติดว่าเฮ้ยคนญี่ปุ่นทำงานหนักเราจะเห็นตามข่าวเลยตามข่าวสารญี่ปุ่นทำงานหนักแล้วก็ค่อนข้างเครียดกับการทำงานเนาะเขาทำงานหนักจริงแต่ถามว่าพอเราได้เข้ามาจอยจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ได้ตรงทั้งหมดเลยคือถามว่างานมันหนักแต่ว่าไม่ได้หนักเท่ากับที่เราเคยเห็นในการนำเสนอของข่าวที่บางคนเครียดจนแบบดื่มเหล้าถึงจะนอนได้หรือว่าบางคนเครียดจนแบบทำงานไม่ได้เนาะอันนี้ค่อนข้างจะตรงกันข้ามเลยเหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นที่นี่เขามี Culture ที่ไม่ได้ยึดติดกับ culture เดิมของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเขามีการปรับประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับการทำงานเนาะเพราะเราเป็นคนไทยมันอาจจะมีวัฒนธรรมบางอันที่สามารถเรียนรู้กันได้อันนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดในเว็บแรกอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานไปแล้วเรารู้สึกว่ามัน happy ช่วงแรกอาจจะมีเกรงๆเพราะว่าเราก็จะเรียนรู้คนนั้นคนนี้ยังไม่กล้าที่จะพูดคุยเนาะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยพอเข้ามาจอยจริงๆมันดีกว่าที่คิดเยอะเลย ถ้าสิ่งที่ชอบตอนนี้หลังจากที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งโดยส่วนตัวแล้วกัน <laughs> ต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ company party หรือว่าปาร์ตี้ต่างๆของบริษัทเรารู้สึกว่าเราชอบมันเหมือนเป็นของขวัญสำหรับเราในการทำงานอันที่2ก็จะเป็นวัฒนธรรมแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกคนอาจจะมองว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมันเครียดทำงานหนักนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอเรามาทำจริงๆมันเหมือนเป็นคนญี่ปุ่นสมัยใหม่ทำให้เหมือนกับ culture ในองค์กรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ relax แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกันเอง เนาะส่วนอันที่3ก็จะเป็นในส่วนของเพื่อนร่วมงานรู้สึกว่าที่เนี่ยเราสามารถคุยได้กับทุกคน สามารถคุยได้กับทุกคนไม่ได้เหมือนกับว่าบางบริษัทที่เขาจะมีการจับกลุ่มเนาะหรือว่าบางบริษัทที่เขาจะมีคนสูงอายุเยอะๆอันนั้นเขาก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยเราก็ไม่กล้าคุยหรือบางทีกลุ่มเนี้ยเราเข้ากับเขาไม่ได้ บางทีเราไม่รู้จะพูดคุยกับใครแต่ว่าที่นี่เราเดินปุ๊บเราทักทายได้กับทุกคนคุยได้กับทุกคนไม่ว่าคนไทยคนญี่ปุ่นคนต่างชาติ3อย่างนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าชอบที่สุดตอนนี้ ถ้าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะแล้วก็อยากจะมาร่วมงานกับ Reeracoen ก็อยากจะให้ลองเปิดใจเนาะอย่าไปยึดติดกับ culture ญี่ปุ่นเก่าๆลองคิดเหมือนกับว่าเอ้ยสิ่งที่เราอยากจะได้มันเป็นประมาณไหนแล้วถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันเข้ามาจอย Reeracoen เนาะคุณก็อาจจะได้ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดอยากจะให้ลองเปลี่ยนมุมมองเนาะแล้วก็ลองมาจอยกันแล้วกันถ้ามีโอกาส นะฮะก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้